บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ปี 2565 วันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ประกาศผลลงทะเบียนผลการแก้ไขข้อมูล ดูเลยคุณผ่านไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดเลยนะครับผมในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะครับจะมีการประกาศผลของการแก้ไขข้อมูลนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่ได้ทำการแก้ไขข้อมูลไปแล้วจากที่ผมได้ทำคลิปหลายๆคลิปมานะครับเรื่องสำคัญก็คือคุณจะต้องทำการแก้ไขข้อมูลนะครับจากที่ผมได้บอกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลนะครับส่วนบุคคลของคุณนะครับชื่อนามสกุลนะหรือว่าจะเป็นข้อมูลบุตรนะครับการเอกสารต่างๆนะครับการแต่งงานการหย่าอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเอกสารทุกอย่างคุณต้องแก้ไขให้แล้วเสร็จอย่างที่ผมได้บอกคุณแล้วต้องให้เสร็จวันสุดท้ายเนี่ยคือวันที่ 17 พฤศจิกายน 65 นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณบังเอิญมาฟังคลิปนี้นะครับแล้วฟังก่อนที่จะถึงวันที่ 17 เนี่ยคุณยังรีบสามารถทำได้นะครับเพราะว่าจะมีการประกาศผลแน่นอนนะครับก็คือประกาศผลเนี่ยในวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ 25 พฤศจิกายน 2565 นี้จะเป็นการประกาศผลนะครับของคนที่ทำการแก้ไขข้อมูลแล้วเสร็จนะครับภายในวันที่ ก็คือในช่วง 4 พฤศจิกายน 65 ถึง 17 พฤศจิกายน 65 นะครับใครที่ได้ทำการแก้ไขข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งเอกสารส่งข้อมูลต่างๆนะครับแก้ไขข้อมูลถ้าเป็นคนที่ทำในเว็บไซต์นะครับก็แก้ไขข้อมูลในเว็บไซต์คนที่ทำในจุดลงทะเบียนก็ไปทำที่จุดลงทะเบียนนะครับไม่ว่าคุณจะทำผ่านที่ไหนนะขอเพียงคุณทำภายในช่วงเวลาวันที่ 4 พฤศจิกายน 65 ถึง 17 พฤศจิกายน 65 คือวันสุดท้าย ผล ของคุณนะครับจะออกมาในวันที่ 25 พฤศจิกายน 65 ทีนี้เนี่ยเรื่องสำคัญคือคุณจะต้องทำการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ตรวจสอบสิทธิ์ทำอย่างไรนะเดี๋ยวหลังวิดีโอนี้ผมจะใส่วิธีการตรวจสอบสิทธิ์ไว้ให้คุณต้องทำการตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้ง แล้วถ้าเกิดว่าผลคุณเปลี่ยนเนี่ย ก็คือสบายใจได้ว่าได้ไปตรวจสอบ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือ ตรวจสอบว่าคุณผ่านคุณสมบัติหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณสมบัติผมมี checklist ให้คุณนะ คุณสามารถไปดูล่วงหน้าได้เลยเพื่อจะรู้ว่าคุณจะผ่านคุณสมบัติไหมนะครับเพราะคุณสมบัติเนี่ยจะตรวจสอบก็คือในช่วงของมกราคม66เลยนะครับตรงนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีแต่หลังวิดีโอนี้เนี่ยผมอยากจะแนะนำให้คุณไปดูได้คุณสมบัตินะครับ แต่มาในคลิปนี้เนี่ยเรื่องสำคัญที่เราพูดคุยกันก็คือการตรวจสอบ สิทธิ์นะครับตรวจสอบว่าคุณได้หรือไม่ได้สิทธิ์นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะสำคัญที่สุดเพราะว่าการตรวจสอบสิทธิ์ในครั้งนี้นะครับเป็นการ ตรวจสอบ ผมใช้คำว่าตรวจสอบข้อมูลนะครับ ก็คือเป็นการตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลของคุณนะครับถ้าถูกนะครับแล้วผ่านเนี่ยข้อมูลทุกอย่างผ่านนะครับก็จะขึ้นว่าผ่านนั่นเองนะครับเป็นการลงทะเบียนแบบ สมบูรณ์นะครับผม ตรงนี้เนี่ยฝากเอาไว้ให้กับทุกท่านด้วยทุกคนนะครับที่ติดตามเรื่องราวนี้นะวันที่25ให้คุณถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยคุณก็มาร์กปฏิทินเอาไว้เลยนะครับวันที่25 พฤศจิกายนนี้นะครับจะมีการประกาศผลลงทะเบียนนะครับแล้วก็ผลการแก้ไขข้อมูลที่ได้ทำการแก้ไขข้อมูลกันไปนะฮะ ฝากเอาไว้ด้วยเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ย อาจจะพลาด โอกาสสำคัญไปได้นะครับ ตรงนี้ก็ เรื่องสำคัญตรงนี้อย่าพลาดกันเด็ดขาดนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับอย่าลืมนะครับที่ผมฝากเอาไว้นะครับสำหรับทุกท่านถ้าเกิดว่าคุณฟังคลิปนี้ ก่อน วันที่นะครับ17พฤศจิกายนคุณยังมีเวลาแก้ไขถ้าคุณยังไม่ได้แก้ไขนะครับโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ รีบทำการแก้ไขข้อมูล ก่อนวันที่17พฤศจิกายน65เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำการแก้ไขข้อมูลให้เรียบร้อย เลยตรงนี้ไปนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการเปิดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในรอบใหม่เนี่ยเมื่อไหร่เพราะว่าจากที่เราดูกันนะครับในปัจจุบันเนี่ยการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยกว่าจะเปิดได้นะครับ ก็คือใช้เวลาเนิ่นนานกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าก็เลื่อนกันมาหลายทีนะครับทีนี้เนี่ยผมฝากเอาไว้อย่ารอโอกาสหน้าเลยนะครับครั้งนี้เนี่ยเอาให้เสร็จเลยมาอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยในการ เตรียมเอกสารนะครับนู่นนี่นั่นนะครับแต่เพื่อสวัสดิการของท่านของคุณเนี่ยในระยะยาวนะครับผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่า และก็อยากจะให้ค่อยๆติดตามค่อยๆฟัง ค่อยๆเตรียมเอกสารค่อยๆจัดการส่งไปนะครับมันอาจจะยุ่งหน่อยช่วงนี้แต่ผมรู้เลยว่า พอคุณผ่านช่วงเวลานี้ไปแล้ว เดี๋ยวพอเขาปิดรับสมัครเนี่ยคุณจะกลับมาสมัครอีกเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเรียกได้ว่ามันเลยเวลาที่ เขาบอกนะครับแล้วนะครับซึ่ง ไม่รู้อีกในอนาคตจะเปิดเมื่อไหร่นะครับตรงนี้ฝากเอาไว้เลยก่อน17นะครับก็ให้ทำการรีบทำการแก้ไขข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเลยวันแล้วเนี่ยโอกาสที่เขาจะเปิดใหม่เนี่ย มันไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณปล่อยโอกาสนี้ไปนะครับ ก็จะพลาดเลยนะดังนั้นเนี่ยฝากเอาไว้ทุกท่านนะครับไหนๆคุณลงทะเบียนแล้วนะครับในช่วงเวลาแรกแล้วอาจจะฟังดูแบบว่ามันยุ่งยากหน่อยนะครับในการแก้ไขข้อมูลนู่นนี่นั่น ก็ใจเย็นๆนะครับก็ฝากเอาไว้ ให้คุณเนี่ย คือตั้งสตินะครับแล้วก็กั้นหายใจนิดๆแล้วก็ ลองดูอีกสักตั้งหนึ่งนะครับผมเป็นกำลังใจให้คุณทุกคนนะครับเพราะว่าผมอ่านคอมเมนต์เนี่ยแต่ละคนเนี่ย โอ้บอกพูดถึงว่าการส่งเอกสารทำไมมันต้องยุ่งยากขนาดนี้ทำไมมันต้องเยอะขนาดนี้นะครับผมเข้าใจนะครับเพราะว่าที่มันยุ่งยากเนี่ยเพราะว่า เขาต้องการที่จะกรองคนที่ลำบากจริงๆนะครับหรือว่าต้องได้รับบัตรสวัสดิการจริงๆถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องการได้รับการช่วยเหลือต้องการได้รับบัตรสวัสดิการนะครับ ก็ ให้ตอบรับการช่วยเหลือนี้โดยการแก้ไขให้เรียบร้อยสำหรับข้อมูลนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย โอกาสนี้มาแล้วนะครับไม่ได้ก็จะเสียไป นะครับอันนี้เนี่ยฝากเอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าเมื่อท่านได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย คุณก็จะ เรียกได้ว่า มันจะคุ้มค่าแน่ครับตอนที่ผลประกาศออกมาแล้วคุณได้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี65นะครับที่จะใช้ในปี66เนี่ย ได้สิทธิประโยชน์มากมายนะครับพอคิดถึงไปวันนั้นแล้วเนี่ย ผมรู้เลยครับว่ามันคุ้มค่ากับคุณแน่นอนดังนั้นครับช่วงนี้ยุ่งหน่อยนะครับในการเตรียมเอกสารดูว่าต้องทำอะไรบ้างต้องรู้อะไรบ้างนะครับนะอันนี้ขั้นตอนนี้ก็คือแค่ตรวจสอบคุณสมบัติแก้ไขข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะครับตรวจสอบในข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พอตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลต่อไปก็เป็นการตรวจสอบคุณสมบัตินะพอตรวจสอบคุณสมบัติเสร็จจากนั้นนะครับก็ทำการยืนยันตัวตน แล้วก็ สักพักนะครับก็จะได้ใช้บัตรแล้วนะครับผมอีกนิดนึงนะฮะอีกนิดนึงนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลัง เดินทางอยู่ในเส้นทางการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอยากให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับก็เลยต้องอธิบายคลิปนี้ค่อนข้างนานหน่อยนะครับเป็นคลิปนี้ ก็แถมให้กำลังใจทุกท่านเลยละกันนะครับเพราะว่าผมก็มีหลายๆคลิปนะครับก็พูดให้ข้อมูลข่าวสารวิธีการเทคนิคกันไปนะครับแต่คลิปนี้แถมกำลังใจไปด้วยละกันนะฮะอยากให้ทุกท่านได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี65กันทุกคนนะครับก็ถ้าเพื่อนๆน้องนะครับเจอคนไหนนะครับแล้วยังสงสัยอะไรก็อย่าลืมส่งคลิปนี้ส่งข้อมูลในช่องผมไปให้เขาดูได้นะเพราะว่าผมก็อยากให้ทุกท่านได้บัตรกันทุกคนนะครับนี่คือเจตนาที่ผมตั้งใจทำและอยากจะแบ่งปันตรงนี้นะครับสำหรับนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจครับสาธุมากๆครับดูแลตัวเองมากๆนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ